ชอบที่อาจารย์ทำท่านี้ตั้งแต่เริ่มคลาสเลยเพราะว่าวิธีการเดิมที่เราทำมันก็ทำให้เราติด แต่พอเราเปลี่ยนมันจะคลายล็อกเราจะสามารถไปจับกับอย่างอื่นได้ผมว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่แบบปลดล็อกได้ตั้งแต่ตอนเริ่มคลาสเลยครับ คอนเซปต์ของวันเนี้ยมันจะเหมือนถอดใจเราอะไปมองในมุมลูกค้าแล้วคิดย้อนกลับมามันมีอีกหลายมุมที่เราลืมทำพลาดหรือว่ามองไม่เห็นแล้วยิ่งได้การ brainstorm จากทุกคนได้คำตอบแต่ละอย่างที่แบบ ใช่คิดคนเดียวมันไม่ได้จริงๆ สิ่งที่ชอบสำหรับ session นี้อีกอันหนึ่งก็คือ functional need emotional need แล้วก็ social need เป็นสิ่งที่แบบทำให้เราแบบคัดอารมณ์ออกจากสิ่งที่ลูกค้าต้องการก่อนแล้วก็ค่อยมา take care อารมณ์แล้วยังเสริมไปด้วยของการที่เป็น social need อันนี้เป็นเทคนิคที่เจ๋งมากครับ ถ้ามีโอกาสได้เข้าคลาสนี้ก็ลองมาดูเลยครับ